ได้ยินปะ
ขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ วันนี้การกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็สำนักงานควบคุมการใช้สารต้องห้ามก็จะได้รายงานความคืบหน้านะครับในเรื่องของการแก้ไขปัญหา การ การถูกลงโทษนะครับโดย WADA นะครับซึ่งเพื่อนๆสื่อมวลชนคงได้รับทราบกัน ในวงกว้างแล้วนะครับว่าขณะนี้ประเทศไทยเราโดน มาตรการของ WADA นะครับในการที่เราจะต้อง ปฏิบัติตามกฎบัตรของ WADA ให้ครบถ้วนนะครับขณะนี้เนี่ยการกีฬาแห่งประเทศไทยก็กำลังดำเนินการนะครับในเรื่องของการแก้ไขต่างๆนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของกฎหมายให้มีความสอดคล้องกับ WADA Code หรือว่ากฎบัตรของ WADA สืบเนื่องนะครับผมขอ ย้อนนะครับกลับไปที่ปัญหาต่างๆนะครับก็จะกล่าวสรุปนะครับว่าในเรื่องของปัญหาที่เราถูกลงโทษนะครับ ครั้งนี้เนี่ยเป็นเรื่องของเทคนิค เป็นเรื่องของกฎหมายนะครับไม่ใช่ความบกพร่องในเรื่องของการตรวจสารต้องห้ามไม่ใช่ความบกพร่องในเรื่องของการละเลยไม่ปฏิบัติตามกฎบัตรของ WADA แต่เป็นปัญหานะครับว่าข้อกฎหมายของเราไม่สอดคล้องกับ WADA Code หรือว่ากฎบัตรของ WADA หลายประการ การทำงานของการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับตั้งแต่ที่เราได้รับทราบนะครับว่ามีการแก้ไขกฎบัตร WADA เมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ WADA เนี่ยจะมีการอัปเดตเรื่องของกฎบัตรอยู่ตลอดเวลา ครั้งล่าสุดก็คือต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อมี WADA Code ที่ใช้บังคับกับวงการกีฬาทั่วโลกทุกประเทศก็ต้องปรับนะครับเพื่อให้กฎเกณฑ์ต่างๆของในประเทศนั้นๆเนี่ยมีความสอดคล้องกับ WADA Code สิ่งที่จำเป็นที่จะต้องปรับเพราะว่าเราต้องอยู่ในสังคมกีฬาโลก การอยู่ในสังคมกีฬาโลกไม่ว่าจะส่งแข่งนักกีฬาในการแข่งขันโอลิมปิกพาราลิมปิกหรือเอเชียนเกมอะไรต่างๆก็ตามเราต้องยอมรับนะครับว่า WADA มีกฎกติกาในการตรวจสารต้องห้าม เขามีสิทธิ์นะครับที่จะออกกฎบัตรออกมาใช้บังคับกับทุกๆประเทศได้นะครับถ้าประเทศนั้นยินดีที่จะเข้าร่วมการแข่งขันก็ต้องทำตามกฎบัตรของเขา ประเทศไทยได้มีการดำเนินการนะครับเพื่อให้แก้ไข กฎของ ดี แคท Rule นะครับหรือว่ากฎของสำนักงานศาล สำนักงานควบคุมการใช้สารต้องห้ามทางกีฬาของเรานะครับก็ได้มีการประสานกับ WADA ในการปรับปรุงหลักเกณฑ์ต่างๆ ให้สอดคล้องกับ WADA Code มาโดยตลอดนะครับในช่วงต้นปีที่ผ่านมาจนทำให้เราสามารถที่จะออกเป็น ดี แคท Rule นะครับที่มีความสอดคล้องกับ WADA Code เกือบจะทุกประเด็นแล้ว แต่อย่างไรก็ตามมาเมื่อประมาณปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา เมื่อเราได้มีการออก ดี แคป Rule เรียบร้อยแล้วนะครับทาง WADA ก็ได้แจ้งมานะครับว่ามีบางประเด็น ที่ยังมีความจำเป็นที่จะต้องให้ประเทศไทยแก้ไข ให้สอดคล้องกับกฎบัตรของ WADA ซึ่งการแก้ไขนั้นเนี่ยเราไม่สามารถที่จะออกเป็นกฎหมายลูกไม่ออกออกมาเป็นกฎเกณฑ์ได้แต่จำเป็นที่จะต้องไปออกเป็นพระราชบัญญัติแก้ไขพระราชบัญญัติปัจจุบันนะครับ การแก้ไขกฎหมายต่างๆในกระบวนการของแต่ละประเทศก็มีขั้นตอน การออกกฎหมายที่เป็นระดับแม่ ต้องใช้ระยะเวลาพอสมควร อย่างไรก็ตามนะครับเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเมื่อเราทราบนะครับแน่ชัดแล้วว่าเราจะต้องมีการแก้ไขกฎหมายเราก็ได้มีคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งเพื่อเป็นคณะกรรมการที่จะมาพิจารณายกร่างแก้ไขกฎหมายควบคุมการใช้สารต้องห้าม ได้ดำเนินกระบวนการมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคม เมื่อ WADA นะครับได้แจ้งมาในประเด็นต่างๆเราพยายามที่จะประสานนะครับและทำความเข้าใจในประเด็นที่ WADA ติดอยู่ ผมจะเปรียบเทียบนะครับว่า ในประเทศต่างๆในโลกนี้เนี่ย ประประเทศ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับที่เป็นสมาชิกของ WADA เนี่ย เขาไม่จำเป็นที่จะต้องไปแก้กฎหมายหลัก เพราะว่าเขาสามารถที่จะออกระเบียบกฎเกณฑ์นะครับเลือกการเขาเรียกว่าเลือกของการนำ WADA Code มาใช้ด้วยการออกเป็นกฎระเบียบกฎหมายลูก แต่ของประเทศไทยเนี่ยมันมีติดขัดอยู่ตรงที่เราเป็นไม่กี่ประเทศนะครับที่มีพรบหลักเป็นพรบที่ ใช้ในเรื่องของการควบคุมการใช้สารต้องห้าม นะมีประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นในโลกนี้ที่เป็นแบบเรา ที่จะเวลาแก้แล้วเนี่ยจะต้องไปแก้กฎหมายหลักเลย นะซึ่งกฎหมายหลักก็อย่างที่ทุกท่านได้ทราบนะครับว่ามีกระบวนการมีขั้นตอนต่างๆนะใช้เวลาเกินสามเดือนแน่นอน เพราะฉะนั้นห้วงเวลานะครับในการที่ WADA ตีกรอบมาเนี่ย วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม เราได้รับ แจ้งนะครับว่าเราจะต้องมีการแก้ไขซึ่งจะต้องแก้ในตัวพรบ WADA ตีกรอบนะครับให้เราไม่ถึงสองเดือน ในการที่จะใช้เวลาในการแก้ไข เราไม่สามารถที่จะทำได้ตามเงื่อนเวลานั้นจริงๆ อันนี้ผมต้องขอกราบขออภัยพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนด้วยนะครับที่เราไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ตามกรอบเวลาที่ WADA ได้กำหนด เพราะการแก้ไขกฎหมายต่างๆใช้เวลา นะครับไม่สามารถที่จะทำได้ภายในเวลาเดือนสองเดือนอย่างที่ผมได้กราบเรียนไป เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราตัดสินใจคือว่าเราดำเนินการนะครับ ยกปัญหานี้เป็นประเด็นสำคัญขององค์กรเป็นประเด็นสำคัญของการกีฬาและกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา มุ่งหน้าในการประสานความร่วมมือในการแก้ปัญหานี้โดยเร็วและเราได้แจ้งนะครับทางรัฐบาล ทางรัฐบาลทั้งท่านนายกรัฐมนตรี ท่านรองนายกรัฐมนตรี ท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณซึ่งเป็นประธานบอร์ดการกีฬาแห่งประเทศไทยด้วย ก็ได้ให้ความสำคัญกับประเด็นนี้สูงสุด และได้นำเรื่องนี้เข้าสู่การ พูดคุยการหารือใน ในคณะรัฐมนตรีหลายครั้ง และได้มอบหมายให้ท่านรองนายกวิษณุเครืองาม รับผิดชอบนะครับในเรื่องของการแก้ไขกฎหมายฉบับนี้ให้เสร็จสิ้นโดยเร็วที่สุด ครม.ได้มอบหมายให้การกีฬาแห่งประเทศไทย คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย ประสานกับคณะกรรมการกฤษฎีกา ทำงานร่วมกันในการยกร่างแก้ไขกฎหมาย เพื่อให้มีความสอดคล้องกับกฎบัตรของ WADA มากที่สุด เท่าที่กรอบกฎหมายของประเทศไทยจะทำได้ และไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ ไม่ขัดต่อสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนชาวไทย คณะกรรมการกฤษฎีกาได้ให้ความกรุณานะครับในการพิจารณาร่างกฎหมายโดยเร็ว ได้มีการพิจารณา อาทิตย์ละสองวัน ฝ่ายเลขาทำงานทั้งกลางวันทั้งกลางคืน มีการประสานข้อมูลนะครับ ทั้งในประเทศไทยและประเทศแคนาดา และในยุโรปที่เป็นที่ตั้งของ WADA ด้วย เพราะฉะนั้นการทำงานต่างๆ ผมถือว่าต้องชื่นชมคณะกรรมการกฤษฎีกา อย่างแท้จริงเลยนะครับ ว่าท่านได้พิจารณากฎหมายฉบับนี้ด้วยความรวดเร็ว ใช้เวลาไม่ถึงสามเดือน ร่างกฎหมายฉบับนี้เสร็จสิ้นแล้วนะครับ แล้วก็วันที่ ยี่สิบ ที่ผ่านมานะครับ ยี่สิบ ธันวาคม ก็ได้มีการ ยื่นไปนะครับ สรุปเรื่องของการพรบไอ้ของร่างกฎหมายแก้ไข พระราชบัญญัติควบคุมการใช้สารต้องห้าม ไปที่สำนักงานเลขาธิการครม.เรียบร้อยแล้ว คาดว่าจะเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีได้ วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมที่จะถึงนี้ สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่แสดงถึงความมุ่งมั่นตั้งใจในการแก้ปัญหา เรื่องของ WADA ของรัฐบาล โดยเฉพาะท่านรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ท่านได้ตามผมเข้าไป สรุป ข้อเท็จจริง สรุปความคืบหน้าอย่างต่อเนื่อง ก่อนประชุมครม.ผมก็ได้เข้าไปรายงานนะครับว่า คณะกรรมการกฤษฎีกาได้พิจารณาร่างเรียบร้อยแล้ว และการกีฬาแห่งประเทศไทยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้ยืนยันร่างเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะเสนอให้ครม.พิจารณา เมื่อถึงวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ ตามที่เราได้คาดกันไว้ เมื่อครม.พิจารณา ครม.จะเป็นผู้ที่ตัดสินใจนะครับว่าการออกกฎหมายจะออกในรูปแบบลักษณะใด จะออกเป็นพระราชกำหนด หรือจะออกเป็นพระราชบัญญัติแก้ไขพระราชบัญญัติ ในมุมมองนะครับในจุดยืนของการกีฬา เราอยากที่จะให้กฎหมายฉบับนี้ออกโดยเร็วที่สุด ไม่ว่าจะออกเป็นพระราชกำหนดหรือออกเป็นพระราชบัญญัติที่เป็นพระราชบัญญัติในเรื่องของการปฏิรูปประเทศ ซึ่งก็จะทำให้กระบวนการในการ พิจารณาร่างกฎหมายทำด้วยความรวดเร็ว เกินกว่ามากกว่าในกรณีของพระราชบัญญัติปกติ นะซึ่งสองทางเลือกนี้นะครับเป็นดุลพินิจของคณะรัฐมนตรี อย่างไรก็ตามเราได้เตรียมความพร้อมนะครับในเรื่องของการชี้แจงต่างๆเราได้เตรียมความพร้อมว่าหลังจากที่กฎหมายออกบังคับใช้แล้วเราจะต้องทำอะไรอย่างไรบ้าง เพื่อให้ประเทศไทยพ้นโทษโดยเร็วที่สุด ผมได้กราบเรียน พี่น้องสื่อมวลชนไปแล้วนะครับ เมื่อตอนที่เราถูกลงโทษว่าโทษที่เราโดนลงโทษเนี่ย เป็นโทษสี่ประการ ประการที่สำคัญนะครับและเป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่สุดอย่างที่ทุกท่านได้ทราบก็คือเรื่องของการใช้สัญลักษณ์ธงชาติไทย ในพิธีการมอบเหรียญรางวัลในพิธีการแข่งขันต่างๆอย่างเป็นทางการ สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่การกีฬาได้เตรียมเอาไว้แล้วว่าเมื่อมีการใช้บังคับแล้ว เราต้องยื่นเรื่องไปที่ WADA ทันทีนะครับเพื่อขอปลดล็อก ให้ WADA ยกโทษนะครับให้ WADA ให้ กำหนดให้เราพ้นโทษทันที การที่เราโดนโทษนะครับเราจะแบ่งออกเป็นสามระยะ โทษเรื่องแรกนะครับในเรื่องของการที่จะให้คนไทยนะครับหรือว่าตัวแทนรัฐบาลไทยไปเป็นกรรมการในสหพันธ์กีฬานานาชาติอันนี้เราโดนโทษหนึ่งปี หรือจนกว่าจะแก้ไขเรียบร้อยนะครับ อันที่สองคือเรื่องของการ มีสิทธิ์ในการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขันนานาชาติ โทษนี้เมื่อเราแก้ไขเสร็จแล้วเนี่ย จะกลับมาทันทีหมายความว่าประเทศไทยสมาสมาคมกีฬาต่างๆและก็สมาพันธ์เนี่ยสามารถที่จะ ตัดสินนะครับหรือว่ากำหนดให้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันนานาชาติได้ทันทีอันนี้ไม่ต้องรอ เมื่อแก้ไขเสร็จแล้วสามารถที่จะกลับคืนสถานะได้รับสิทธิ์กลับคืนมาทันทีแต่อันสุดท้ายเนี่ยครับที่เป็นที่สนใจกันอยู่คือเรื่องของการใช้สัญลักษณ์ใช้ธงชาติไทยขึ้นสู่เสา ตามกำหนด ข้อข้อบทลงโทษของ WADA จะต้องรอไปถึงการแข่งขันครั้งถัดไป นะซึ่งเราจะมองว่าถ้ารอไปถึงครั้งถัดไปเนี่ยเราจะเกิดความเสียหายต่อภาพลักษณ์ต่อความภาคภูมิใจของประเทศ เราจะแสดงให้ WADA ได้เห็นนะครับว่าประเทศไทยได้มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ในการที่จะแก้ปัญหาโดยเร็วที่สุด ซึ่ง WADA ทราบนะครับว่าเราประสานกับ WADA ทำงานร่วมกันกับ WADA มาตลอดเพื่อแก้ไขปัญหานี้ และปัญหาของประเทศไทยแตกต่างจากหลายประเทศเพราะเราไม่ได้มีปัญหาในเชิงปฏิบัติเราไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของการบังคับใช้การไปตรวจสารต้องห้ามเราทำได้ และเราได้ผ่านการประเมินของ WADA แล้วด้วย เพราะฉะนั้นประเด็นที่เราถูกลงโทษอยู่เป็นเรื่องทางเทคนิคเป็นเรื่องทางกฎหมายอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นเราจะขอนะครับว่าเมื่อเราแก้ไขปัญหานี้เสร็จเรียบร้อยแล้วจะขอให้ WADA ยกนะครับเว้นโทษเรื่องของการใช้ธงชาติทันที อันนี้ก็เป็นดุลพินิจของ WADA นะครับว่าจะพิจารณาเห็นชอบอย่างไร แต่การกีฬาแห่งประเทศไทยก็ได้เตรียมการไว้แล้ว ถ้าเป็นกรณีที่ WADA เห็นพ้องด้วยเรื่องก็จะจบทุกอย่างนะครับเราจะสามารถใช้สัญลักษณ์ธงชาติได้ตามปกติ แต่ถ้าไม่เห็นด้วยเราก็เตรียมในเรื่องของการดำเนินการตามช่องทางกฎหมายที่เราสามารถดำเนินการได้ก็คือไปศาลอนุญาโตตุลาการศาลกีฬาโลกหรือว่า แคส นะครับ ซึ่งทุกอย่างเราได้เตรียมการและจะทำให้ด่วนเร็วที่สุด เราได้รับมอบหมายครับจากรัฐบาลให้แก้ปัญหาให้ได้ภายใน สามถึงสี่ เดือนขณะนี้นับจากวันที่ครม.มีมตินะครับตอนนี้เกือบสามเดือนแล้วนะครับเราได้ทำร่วมมือกันนะครับกับทั้งคณะกรรมการกีฬาโอลิมปิกและก็คณะกรรมการกฤษฎีกา ไปสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีแล้ว ก็เชื่อมั่นนะครับว่าในห้วงเวลาสี่เดือนนะครับเราจะสามารถสี่ สี่เดือนหรือสี่เดือนเศษนะครับเราสามารถที่จะแก้ไขในเรื่องของกฎหมายได้เสร็จสิ้นและก็เป็นขั้นตอนต่อไปในเรื่องของการไปยื่นนะครับประสานกับ WADA ในการที่จะให้เราขอพ้นโทษในเรื่องของธงชาติโดยทันที แต่ก็ขอเน้นอีกครั้งนะครับว่านักกีฬาทีมชาติไทยทุกคน ยังไปในนามทีมชาติไทย สามารถมีธงไตรรงค์ติดที่หน้าอกได้ ลงแข่งขันในนามทีมชาติไทย และสามารถร้องเพลงชาติไทยได้ แต่สิ่งที่เป็นสิ่งละเอียดอ่อน และสิ่งสำคัญก็คือว่า เวลาชักธงขึ้นนะครับเวลาเราได้เหรียญรางวัล จะไม่ปรากฏธงชาติซึ่งตรงนี้สร้างความเจ็บปวดให้กับทุกคน รวมถึงตัวผมนะครับและก็คณะทำงานทุกคนด้วยนะเราจึงเห็นปัญหานี้เป็นปัญหาสำคัญ และเรา พร้อมนะครับที่จะรับผิดชอบผมต้องรับผิดชอบแก้ไขปัญหานี้ให้เสร็จสิ้นให้ได้ ไม่ว่าจะในรูปแบบใดนะครับก็จะต้องผลักดันนะครับที่จะทำให้ สำเร็จแล้วก็คืนนะครับสิ่งที่นักกีฬาสมควรที่จะได้รับเกียรติยศศักดิ์ศรีของประเทศชาติคืนมาให้ได้โดยเร็วที่สุด ดังนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับขอให้ท่านสื่อมวลชนนะครับได้ช่วยกัน ปัญหานี้ไม่อยากให้ไป โยงนะครับเป็นปัญหาประเด็นการเมือง เป็นเรื่องของประเด็นข้อกฎหมายเป็นเรื่องของประเด็นกีฬาโดยเฉพาะ ไม่มีฝ่ายค้านไม่มีฝ่ายรัฐบาล อยากจะให้มองปัญหานี้ว่าพวกเราทุกคนนะครับไม่ว่าจะอยู่ในฝั่งไหนฝ่ายไหนทางการเมืองก็ตาม ขอให้ช่วยกันผลักดันนะครับในการที่จะแก้ปัญหานี้ให้เสร็จสิ้นโดยเร็ว ก็อยากที่จะให้พี่น้องสื่อมวลชนนะครับได้สร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับแล้วก็อดทนอีกไม่นานนะครับปัญหาต่างๆก็จะแก้ไขได้สำเร็จลุล่วงนะครับก็วันนี้ก็คงมีประเด็นเพียงเท่านี้นะครับที่จะฝากนะครับพี่น้องสื่อมวลชนให้ช่วยเสนอข่าวนะครับข้อเท็จจริงที่ถูกต้องชัดเจนเพื่อให้ความเข้าใจของพี่น้องประชาชนได้มีความชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มั่นใจนะครับว่าปัญหาต่างๆที่เราจะต้องเผชิญนะครับในมหกรรมกีฬาใหญ่ๆนะครับอย่างเอเชียนเกมเอเชียนอินดอร์แอนด์มาร์เชียลอาร์ตเราจะแก้ไขปัญหาเสร็จสิ้นแล้ว ส่วนในโอลิมปิก เราไม่โดนผลกระทบ เพราะการลงโทษนะครับอย่างที่ผมได้เคยได้กราบเรียนไปแล้วว่าบทลงโทษนี้เนี่ยเป็นบทลงโทษที่ยังไม่ถึงขั้นรุนแรงของ WADA การแข่งขันพาราลิมปิกการแข่งขันโอลิมปิกไม่ว่าจะเป็นฤดูร้อนฤดูหนาวฤดูหนาว เราสามารถที่จะใช้ธงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ขึ้นสู่เสาได้ อย่างกรณีของ Winter Olympic หรือว่าโอลิมปิกฤดูหนาวที่จะเกิดขึ้นที่ประเทศจีนเดือนกุมภาพันธ์นี้ เราก็สามารถที่จะใช้ ธงชาติไทย ใช้สัญลักษณ์ของทีมชาติไทยทุกอย่างได้ตามปกติ แต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ ปัญหาต่างๆนะครับก็เกิดขึ้นแล้วนะครับเราก็ เราต้องยอมรับความจริงและทำให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็การกีฬาแห่งประเทศไทยก็ขอสร้างความมั่นใจนะครับแล้วก็ให้คำมั่นนะครับว่าเราจะเร่งแก้ปัญหานี้ให้เสร็จสิ้นโดยเร็วที่สุดด้วยความรับผิดชอบของเราเองครับขอบคุณมากครับ ได้ครับ ธงชาติไทยเนี่ยเวลาเข้าไปสู่การแข่งขันนะครับเราสามารถที่จะติดอย่างที่ผมได้ได้เรียนนะครับว่าในชุดยูนิฟอร์มชุดกีฬาของเราเนี่ยสามารถใส่ได้ ไม่มีใครไปห้ามนักกีฬาหรือไม่มีใครไปห้ามกองเชียร์ที่จะถือธงชาติไทยที่จะใช้สัญลักษณ์ธงชาติไทยในการเชียร์การแข่งขันได้แต่ที่เราโดนห้ามคือการจัดการแข่งขันที่ทำในพิธีอย่างเป็นทางการในพิธีมอบเหรียญพิธีเปิดพิธีปิดไม่สามารถที่จะเชิญธงชาติไทยขึ้นสู่เสาได้ครับ ซีเกมเนี่ยครับตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการหารือเพราะเป็นอำนาจของมนตรีซีเกมนะครับที่จะตัดสินใจว่า จะให้สิทธิ์ประเทศไทยอย่างไรนะครับในในในซีเกมเนี่ยจะไม่เหมือนกีฬาที่อยู่ภายใต้กรอบของโอลิมปิกนะครับถ้ากีฬาที่อยู่ภายใต้กรอบโอลิมปิกเนี่ย ทุกคนที่ไปร่วมเนี่ยเป็นภาคีนะครับในการแข่งขันในการเข้าร่วมเนี่ยสหพันธ์ต่างๆเนี่ยเป็นภาคีของ WADA เพราะฉะนั้นเนี่ยจะโดนกำหนดอยู่ในกรอบนะครับว่าห้ามในเรื่องของการใช้สัญลักษณ์ธงเช่นซูซูกิครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของ เอ เอฟ ซี เอ เอฟ ซี ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของโอลิมปิกเอเชียก็จะต้องอยู่ในกรอบของ WADA แต่ซีเกมจะไม่เหมือนกันจะอยู่ภายใต้การกำกับของมนตรีซีเกมเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้สัญลักษณ์ต่างๆเนี่ยเป็นดุลพินิจของมนตรีซีเกมครับ ครับ ก็ถ้าไปกองเชียร์ถือกันเองทำกันเองเนี่ยทำได้ นะแต่ถ้าเป็นชักธงขึ้นเสาแบ่งเป็นทางการทำไม่ได้ครับ ไม่ทราบมี ท่านใดจะเพิ่มเติมอะไรไหมครับ ถ้าไม่มีก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ขอขอบพระคุณนะครับที่ท่านจะได้เสนอข่าวที่ถูกต้องตรงไปตรงมาตามข้อเท็จจริงครับขอบคุณมากครับ
จากสิ่งที่เกิดขึ้นเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นจนนำไปสู่การที่เราเห็นธงต่างๆใน
ก็ไปรูปแบบไปดิ
การแก้ไขกฎ WADA ในอนาคต